มื้อวันว่าสิ อั่น วันปู่สิบ่ปล่อย
โอ้ครับผม
ก็เห็นเหตุการณ์อัตคัดหลาย <laughs> เห็นเหตุการณ์นี่ล่ะโควิดระบาด ปู่เลาก็ว่ามันก็บ่ทันมีทางแก้เนาะ เพิ่นก็ว่าก็สิงดงดจักหน่อยซะก่อนว่าซั้น คนมาแต่ต่างจังหวัดก็มีหยังก็จั่งโทรปรึกษาคุยเอา มันอันตรายช่วงนี้เนาะ
ครับผม
คนไปคนมามันก็คือว่าล่ะต่างจังหวัด
กาดจะตกกาดจะตกเพิ่นว่า
มันก็วันปู่สิบ่ปล่อยก็ถามปู่อยู่ปู่ก็เลยว่าเอาเป็นวันที่16ซะว่าซั้น วันที่ 16แต่บ่ได้จัดงานหยังดอก
ครับ ครับผม
ก็แค่จัดอั่นผลหมากรากไม้ขึ้นให้ปู่แล้วก็
เออ
ถวายเพิ่น แต่เก่ามันสิมีอั่นกลองยาวเนาะ
ครับผม
มีกลองยาวมีลำ ลำนาคถวายเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่ทันจัดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันจัดบ่ได้ดอกเลาว่า
เออแม่น
เอ้อ ก็สิให้โชคให้หมานลูกหลานอยู่ว่าซั้นว่าวันที่16นี่ล่ะ ก็
วันที่16
จ้า ก็จั่งติดตามนำช่องของเจี๊ยบกับของมหาเฮงนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าคนมาบ่ได้เนาะ ก็บ่ได้จัดใหญ่จัดโตอิหยังนะ
อืม
ก็มีแต่คนใกล้ใกล้นี่ล่ะ ก็มีนางนาคน้อยแม่นาคน้อย แล้วก็ซุมทีมงานเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
7-8คนนี่ล่ะ ก็พู้นล่ะห่าโชคหมานใหญ่รึแม่นผู้ใดมีโชคมีลาภแล้วก็ห่าอันใดมันดีขึ้นก็จั่งมาว่ากันจั่งจัดการจัดงานจั่งซี้นะ คันผู้ใดผู้ลางคนก็ว่าคิดฮอดปู่ เบิ่งในช่องก็อยากปรึกษาหารือ โอ้ เฮ็ดจั่งใดสิได้ไปหาปู่ว่าซั้นก็อยากถามปู่เบิ่ง เดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งใดเป็นหมดซุคนเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจจั่งซี้เนาะ
ครับผม
เป็นหมดผู้ใดก็เป็น โอ้ย อันใดก็ไปบ่รอดซั้นดอก ผู้ใดก็ได้ ค้าขายก็บ่ได้เดะบัดนี้ เคยค้าขายได้ก็บ่ได้ ให้ว่าโรคร้ายเข้ามาเนาะ เดี๋ยวนี้หาทางแก้บ่ทันได้ เพิ่นก็เลยว่าปิดชั่วคราวซะก่อน
ปิดเนาะค่ะเนาะปิดหอ
จ้าปิดหอ
ปิด
อืม
ชั่วคราวแล้วก็ คันแบบว่าผู้ใดมีปัญหารึว่าอยากคุยนำปู่อยากอันนั้นมาก็โทรมาได้ ทาง LINE ก็ได้ ทางสิโทรมาปรึกษาหารือว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้ออยากคุยกับปู่อยากมาขึ้นร้านก็จั่งโทรมาจั่งซั้นค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรรู้จักตั่วเนาะรึสิได้บอกใหม่อยู่
ย้ำอีกนะครับ
ย้ำอีกก็ได้ค่ะ
เออย้ำใหม่ก็ได้เนาะเผื่อเพิ่นอยากโทรมาหา
ครับผม
ค่ะ
062
062ค่ะ
4232
4232
901ค่ะ
901
จ้า
ครับผม
ลางคนก็เพิ่นฝันดีเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟังจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ผู้อยู่ไกลแม่หนูล่ะฝัน ฝันคือจั่งมีแนวมาบอกนี่ล่ะ ได้ยินแต่เสียงผู้ลางคนก็ว่าเดะ ห่าได้มาแบ่งปันกันเนาะ
อืม
ห่าลางคนก็ได้โชคได้ลาภก็สิได้เว้าสู่เพิ่นฟังหั้นนะ ห่าลางเที่ยเพิ่นก็ฝัน ฝันว่าได้สามตัวพู้นเดะว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ผู้ใดสามตัวก็มี
มันก็ เอ้อห่าเที่ยก็แล้วแต่โชคไผโชคมัน ห่าเที่ยก็บ่เข้ารางวัลหนึ่งก็เข้ารางวัลหนึ่งหั้นล่ะ เราไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ ไปซื้อท้ายมันก็บ่แน่นอน
ค่ะ
ว่าสิบ่จัดนั่นล่ะ ว่าสิบ่ว่าปู่บอกอยู่ติล่ะปู่เลขปู่บ่ตรงปานนี้ก็เลยว่า
อื
ว่ามันก็สิมีงวดตรงงวดได้อยู่ล่ะแหมเลาว่า
ม ครับผม
ถึงเวลาพ่อสิให้ดอกมันก็มีโชคคือเก่าล่ะเลาว่ามันก็โชคมาบ่พร้อมกัน คือพ่อให้โตนี้อาจสิไปตรงเป็นรางวัลนั้นรางวัลนี้จั่งซี้นะ
ค่ะ
คือผู้ลางคนก็เอาเลขหอปู่ไปซื้อเนาะ998จั่งซี้ก็ไปตรงหน้าซะจั่งซี้ห่าลางเที่ยก็ไปตรงเลขท้ายหลายรางวัลคือว่านั่นล่ะ มันก็โชคบ่พร้อมกัน บางเที่ยบางทีก็บ่แน่ล่ะห่างวดสิมาห่าว่าแต่เลขปู่คือบ่ตรงจักเที่ยคือขึ้นขึ้นลงลงจั่งซี้ห่ามันเป๊ะก็บ่แน่นอน
ครับ
คันเป๊ะหลายนางนาคน้อยก็บ่ได้คือ70นะว่าหั้น
อืมจะได้ตรงโพดติ
ตรงหลายก็บ่ได้
<laughs>
โอ้ยงืดให้สิตาย
เออเป็นตาเงิดเดะเนาะ
อืม
เออเขียนฮอดให้ใส่กระดาษเด้ตัวใดก่อตัวใดก่อว่าซั้นเพิ่นว่านะ
อืม อืมแล้ว
คันปู่รถเททองเพิ่นมานะ
ครับผม
ว่าเลาคือเออดวงอันนี้อยู่กับดวงบ่แม่นว่าบ่บอกกัน
เนาะแม่น
จ้าเพราะว่ามหาเฮงก็มาถ่ายอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับผม
มื้อปู่เพิ่นมาเปิดเนตรให้น่ะเพิ่นก็ว่าฝันโอ้ปู่ละฝันดีเด้อฝันว่ารถเททองอยู่หน้าบ้านว่าซั้นเลขรถก็คือเห็นคักคน170ว่ามีตัวเดียวเป็นตัวโคโลเลาว่า
อืม
<laughs> มันคือมาตรงกันแท้กับบ้านเลขที่ยังว่าอยู่พวกผู้นี้ก็เออเขียนให้แหน่ว่าซั้น70ตั่วซั้นดอกเลขท้ายมันแม่สมพรเพิ่นก็ได้อาญาแหล้ว 70แม่สมพรมาเลาก็จำได้แต่70
อืม
อืม
เลาก็เลยได้คักงวดนั้นน่ะแต่ว่าถือว่าโชคเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาสบโอกาสพ้อพอดีก็เว้าสู่กันฟังจั่งซี้ล่ะก็อัดเพิ่นก็อั่น YouTube ก็นั่นไปอยู่เขาเจ้าก็เห็นอยู่เพิ่นว่าโอ๊ยแม่นอีหลีล่ะแม่หนูเบิ่งอยู่หนูลืมว่าซั้นหนูเอาตัวใหม่ว่าซั้น
อืม
<laughs> หนูเขียนไว้อยู่เดะหนูก็ลืมว่าซั้นว่าบ่น่าแปลกดอกหั้นดอกแต่นางนาคน้อยอยู่นำตลอดก็ยังบ่เอาหั้นนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าผู้อื่นได้หมดเดะ
ครับ
ซุมลูกศิษย์ลูกหาได้หมดได้หลายสี่ห้าคนนี่ล่ะถูกหมดซุคนลอตเตอรี่นั่นแหม
อืม ครับผม
ได้ผู้ละหลายใบอยู่ผู้ได้หลายกว่าหมู่แม่นแม่สมพร
อื
แม่สมพรได้บ่400กว่าใบบ่
ม อืม
<laughs> ลอตเตอรี่เลาก็ซื้อคักอยู่เดะเนาะมันไปเข้าล่างเลาเลขสองตัว70น่ะงวดนี้ก็จั่งรอฟังเนาะเลขปู่เพิ่นก็บ่ทันปล่อยคือว่าล่ะมีแต่ว่าเราห่าลางเที่ยเราไปเห็นอยู่หั้นอยู่นี่เราก็เอามาตีเป็นเลขจั่งซี้นะห่าลางเทื่อก็ฝันคือจั่งปู่เพิ่นฝันเนาะผู้เพิ่นมาเปิดเนตรให้เนาะเพิ่นฝันงวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าแม่ชีนิมนต์พระมาพระเฒ่าเฒ่าว่าซั้นพระสององค์
ครับ
อั่นมานั่งคุยกันอยู่เทิงหอปู่ชีปะขาวว่าซั้นอวยหน้าใส่กันเลาว่าหันหน้าใส่กันคักคักแต่ว่าเฒ่าคักคักว่าซั้นเลาว่าปู่ว่า
ครับผม อืม
เพิ่นอาจสิให้เราตีเอาก็บ่จักเนาะเพิ่นเว้าไปจั่งซั้นเดะเพิ่นว่าปู่นิมิตฝันจั่งซี้ล่ะว่าซั้นว่า
อืม อืม
ฝันเห็นอั่นพระเฒ่าสององค์นั่งคุยอยู่หอปู่ว่าซั้นนิมนต์ขึ้นมานี่ล่ะนั่งคุยกันว่าซั้น
ครับผม
จักโสหยังกันแหล้วว่าซั้นแต่เพิ่นบ่เว้าเรื่องเลขว่าซั้นเพิ่นโสกัน <laughs> ผู้ใดตีแม่นก็
อื ม อืม อืม
เว้าสู่กันฟัง
ครับ
ฟังเป็นแนวทางเบิ่งเป็นแนวทางนั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งห่ามันตรงกับความฝันเจ้าของ
อืม
ที่แน่ๆคือคันเดินมาจากข้ามจังหวัดก็คือบ่ได้ให้บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
จ้าช่วงนี้
อืม
งดบ่ค่ะ
อย่าฟ้าวมางดซะก่อน
อืมจะให้อืม
คันมีหยังก็จั่งโทรมาปรึกษาได้
ครับผม
มาคุยได้คือเก่าล่ะปู่เลาก็ให้คำแนะนำได้คือเก่า แม่นว่าผู้ใดสิเดือดร้อนว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มันสิมีวิธีแก้บ่ถามแล้วก็มาขึ้นร้านสิขึ้นร้านถามปู่ให้จั่งซี้นะโทรมาก็ได้ค่ะ โทรมารึสินั่นทาง LINE ก็ได้
ครับผม
เพิ่นสื่อสารไปได้หมดล่ะปู่เพิ่นเห็นหมดล่ะลูกหลานเป็นจั่งใดแต่บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นก็ยังฝันเห็นเนาะ
อืม
ฝันเห็นอั่นหนูล่ะฝันเห็นแม่เทิงฝันเห็นปู่แต่ว่าได้ยินแต่เสียงปู่แต่ว่าเป็นแม่ล่ะผู้ทรงว่าซั้นว่าขนาดบ่เคย
บ่เคยมาจักเทื่อ
มาหาแม่จักเที่ยยังฝันว่าได้ขี่มอไซค์ซ้อนกันอยู่เพิ่นก็ยังเว้าอยู่
อ
ยังว่าไป
ืม
นี่ล่ะความฝัน
อีกอยู่
<laughs> อืม
มันเป็นไปเดะก็ยังว่าเทิงฝันว่าแม่คือจั่งแม่บอกเลขตัวนี้ล่ะจั่งซี้นะ
อืม อืม
เพิ่นก็ไปฝันเกี่ยวโยงไปอยู่ อันใดก็ มื้อวานเพิ่นก็มาดอกหนองวัวซอเพิ่นก็มาอยู่
มื้อวานนี้เนาะค่ะ
จ้าเพิ่นเบิ่งในช่อง YouTube ของเจี๊ยบแล้วซั้นโอ้คิดฮอดปู่หลายอยากมากราบจักเที่ย
อืมครับ อืม
พากันถามทางมาสุดทางว่าซั้นว่า
อื
<laughs> เพิ่นบ่เคยมา
ม
มาฮอดบ่ล่ะค่ะ
จักเที่ย มาฮอด
อ๋อมาถึงอยู่
เออเพิ่นบ่เห็นเบอร์โทรอันเดะบ่เห็นแม่เบอร์โทรแม่ล่างก็เห็นอั่นของแม่แซ่บเวอร์โทรหาแม่แซ่บเวอร์พอดีแม่แซ่บเวอร์ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ครับ อืม
แล้วก็ว่ามาโลดเข้ามาโลดเพิ่นอยู่อยู่ซั้นดอก เพิ่นก็มาสามสี่คนนี่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ทางไกลมันก็คือว่าล่ะเนาะโรคโควิดเนาะช่วงนี้เนาะโรคร้าย
อืม ห่างกันไปจักหน่อยห่างกันไปจักหน่อย
ห่างกันจักหน่อยปู่ว่าอย่าฟ้าวมันแก้บ่ได้เดะปู่ว่ามันอันตรายอยู่โรคอันนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวเจ้าของ
ครับผม ครับ
ต่างคนต่างระมัดระวังกันเอา เพราะว่ามันไปทั่วโลกเลยเดะโรคอันนี้อุดรก็เริ่มมีมาแล้ว
ครับ
เพิ่นตรวจก็ได้
อืม
ก็จั่งว่ามัน ทั่วประเทศเนาะ โรคอันนี้ก็จั่งว่า ก็งดซะก่อน ผู้ลางคนก็อยากมาหา บัดนี้งานก็บ่มีค่าน้ำมันรถก็บ่มีผัดว่า
ครับผมอื
<laughs> ตกงาน
ม
อยากมาขอพร
หมดผู้นี้ก็อยากมาขอพรนำปู่ก็บอกเพิ่นอยู่ดอกอธิษฐานเอาเด้อแต่งขันห้าขึ้นแล้วก็อธิษฐานถึงปู่
อืม
ขอบุญบารมีปู่นี่ล่ะ ปกปักรักษาลูกหลานแล้วก็ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ห่าเที่ยก็มาบอกในฝันเราก็อธิษฐานเอาจั่งซี้ก็ ห่าเที่ยมันก็ได้อยู่เดะผู้ลางคนก็พอได้อยู่
ครับ มื้อนั้นก็ฉลอง วันเกิดเนาะวันเกิด
มื้อนั้นฉลองวันเกิดวันที่6 มกรา
ครบสี่ครบ 49
เออพศ
<laughs> จ้ะ
เท่าใดก็ย้ำ
พ.ศ. 2515
515ครับ
ฟังชัดๆค่ะคุณแตแอดมินอ่านให้ฟัง
เออพอดีวันที่ 6ก็ครบอายุครบเต็มก็49ปี
ครับผม
หลายตัว
<chuckles>
<laughs> เออ
อันนี้ก็คือพ.ศ.
เออครับพศ
ซื่อๆพ. ศ. เกิด
เกิดเพิ่นฉลอง
เออพ.ศ. เกิดอายุจั่งซี้ล่ะ
ครับผม มินจะได้
ห่าลางเที่ยก็อันนี้ก็เสี่ยงโชคไว้หลายใบแล้ว49
อืม นานแม่นบ่ซั่น
ค่ะ
<laughs> เสี่ยงโชคไว้แต่ว่าก็สิท่า
เสี่ยงโชคอายุ
กระซิบมาแล้วค่ะ
นำปู่คือเก่าหั้นล่ะ
เออ
แต่ว่าเลขปู่ห่ามันตรงก็สิได้ซื้อเต็มที่หั้นนะ
เออ อืม อืม
แต่ว่านี่ก็ซื้อถิ้มไว้ดอก6-7ใบนี่ล่ะ 49ถ้าตัวหน้าจักแม่นตัวใดแต่ว่าเอา49 ท้ายหมดจั่งซี้นะ
โอ้ครับผม เออเฮาเล็งไว้49 แค่นั้นเนาะเออ
จ้ะ ก็เล็งไว้
ครับผม
เล็งไว้ 49หั้นล่ะเจ้าของก็ได้ก็
อืม
กับ15 พ.ศ.
อืม
เกิดนี่ล่ะ 15
พศเกิดนั่น นั่นล่ะครับ
ซื้อห่ามันฟลุกเนาะบ่แน่ล่ะ
อืมมันออกได้ซุตัวล่ะครับอืม
มันออกได้ทุกตัวเราก็บ่รู้จักบ่มีไผรู้เนาะ
ครับอืม
ห่าลางเที่ยก็ห่าลางเที่ยปู่ก็บอกตรงห่าลางเที่ยก็
อืม
ขึ้นลงแต้มหนึ่งจั่งซี้ มันก็บ่แน่นอนของมองบ่เห็นตัวคือว่าล่ะต่างเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป ผู้ใดก็อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภใส่ปีใหม่เดะแม่นบ่
ครับอืม
<chuckles> ให้มีโชคมีลาภซุผู้ซุคนนั่นล่ะ ผู้เบิ่งอยู่ก็ได้
เอา เอาครับผม
ฝันก็ฝันให้แม่นแม่นคิ้วคิ้วผู้ใดฝันแม่นฝันคิ้วก็โทรมาหา
<laughs> เออ
อันแม่แหน่
<laughs>
แม่นาคได้บ่ฝันบ่แม่นาค
<laughs> มาเว้า เออมาเว้าสู่กันฟังแม่นากบ่ฝัน
อืม
เออ
หยังแม่นบ่มีแต่ซื้อ เห็นอยู่เดะเห็นลับๆของเพิ่นอยู่เดะ
เตี้ย
เออ
ใบลับๆเพิ่นอยู่เดะ
เออ
เพิ่นให้เบิ่งเดะลับๆอยู่เดะ
เออ
ใบ
เออ
กระซิบตัวใดเนาะแม่นาค
เออ
เพิ่นบ่เอาไปไกลเลขปู่ดอกเลขที่บ้านปู่นั่นล่ะเพิ่น
อืม
วนอยู่นี่ล่ะ
ซื้อ
อืม
เออวนอยู่นี่ล่ะ
เอ
ตามเลขรางวัลใหญ่เตี้ย
อ
แต่ว่าซื้อบ่ถูก
อืม
เพิ่นซื้อบ่ถูกจักเที่ยแต่ว่าก็สิถูก
อืม
ปู่
งวดนี้ล่ะถูก
ปู่แฮ่หัวขวน
โชคก็บ่โชคใหญ่ปู่ว่า
ดวงบ่มี
คนโชคบ่มีอาศัยหมู่ซะก่อนปู่ว่า ดวงเจ้าของบ่มีจักหน่อยก็มีดอก
ครับ
อดทนเอาไปซะก่อน
ครับผม
เห็นลอตเตอรี่เพิ่นก็เห็น89เพิ่นแหล้วแต่มื้อเช้านี้
โอ้ 89ค่ะของแม่นาค
เออ อืม
นี่ล่ะวนๆเวียนๆของ
โอ้ได้มาแล้ว
<laughs> อืม
ปู่อยู่นี่ล่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
เลาว่าอั่น
มั่งละบ
เอ้อ
่
เพิ่นว่าอั่นปู่เพิ่นก็ฝันแม่นบ่โอ้ยปู่ผู้เฒ่านั่งอยู่จั่งใดก็เป็น998เด้อว่าซั้นว่า
อืม อ
โอื
ม้
<laughs> ก็พากันซื้อ8998ตีเอา
เตียว
อันนี้คือตีเอาแต่ปู่บ่ทันบอกแต่เราตีเอาอันนี้
อืม
ของปูนี่ต้องรอวันที่16 เนาะค่ะเนาะ
วันที่ 16ค่ะวันที่16 เพราะว่ามันออกวันที่17เนาะ
16 จังสิ ครับ
วันที่16ก็มีก็ทันอยู่ดอกอย่าซื้อแต่เนิ่นหลายมันหมดหลาย <laughs> ซื้อพอได้ฟังพอหอมปากหอมคอนี่ล่ะพอได้
อืมท่านท่านครับ อืม เออ ครับผม
สะ
เสี่ยงโชค
สะหลายหมดหลาย
อืม
เออซื้อซะซายย้ายอย่างแล้วมันก็คือว่าล่ะเงินแฮ่งหายากคุมื้อนี้ก็ได้ ผู้ใดก็แฮ่งเดือดร้อนก็หวัง อั่นโชคลาภลอยเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ
ครับ
อธิษฐานทุกคนนั่นล่ะ คันอยากได้มีโชคมีลาภหาเงินก็หาบ่ได้งานก็บ่มีงานตกงาน เขาเปิดร้านอาหารเขาเจ้าก็โทรมาปรึกษาโอ๊ยแม่เอ๊ยตายแล้วล่ะว่าซั้นให้ว่าเปิดร้านเขาก็สั่งงดหมดจั่งซี้
อืม
ลูกค้าก็บ่มี ก็ยังว่า ติดไปหมดซุอย่างหั้นล่ะคุมื้อนี้แม้แต่พวกแล่นรถวินเนาะอิหยังก็ยังบ่มีลูกค้าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะให้กำลังใจซุผู้ซุคนสู้ต่อไป ปู่ว่าบ่ตายจั่งใดก็บ่ตายเลาว่า <laughs>
<laughs>
ให้กำลังใจซุผู้ซุคน
อืม
บ่อันนั้นก็อธิษฐานถึงปู่แค่นั้นล่ะที่พึ่งทางใจเนาะ
ครับผม
ผู้ใดก็ได้เป็นที่พึ่งทางใจอธิษฐาน ลูกหลานก็ได้เฮ็ดก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนั่นล่ะ เพิ่นผู้ใดโชคหมานก็ได้
ครับสุดท้ายที่แน่ก็วันที่16
สุดท้ายคือวันที่ 16จั่งรอเด้อรอ
รอนะครับเนาะ ครับรอ
นั่นล่ะจากช่องของอั่นเจี๊ยบ165กับของมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนชื่นนี่ล่ะ
ปูปัจจัยตัวใด ครับ ครับผม ครับผม
เพิ่นก็ติดตามอยู่ดอกเขาเจ้าก็
อืม
ผู้เพิ่นบ่ได้มาเนาะว่าโอ๊ยผมโทรหาเจี๊ยบอยู่ให้เจี๊ยบติดตามให้แหน่เด้อว่าซั้นว่า
<laughs>
ค่ะ
<laughs> เป็นไปจั่งใด
ขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับการรับชมรับฟังผู้
ค่ะ
อืม
ใดก็ได้
อืม
บ่ได้รับ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันที่16เจอกันครับรอ
วันที่ 16
รอเลขปู
3 โมงเช้านี่ล่ะปู่ก็สิเอาเวลาเก่านั่นล่ะเวลา3 โมงเช้าก็จัดเป็นพิธีให้ปู่อยู่ก็มีแต่ว่าบ่มีแนวงันจั่งซี้ล่ะบ่มีเวทีบ่มีอันนั้นเพิ่นบ่ให้จัด
ครับอืม ครับผม ครับผม อืม ครับผม
คือเพิ่นบ่ให้จัดปู่ว่าก็เอาเท่านี้แต่ว่าช่องมหาเฮงช่องเจี๊ยบนี่ก็สื่อถึงพี่ถึงน้องเดะเนาะ
ครับผม
ไกลไกลก็เห็นหมดนั่นล่ะอยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกเมืองนาเห็น
ครับ เห็นหมดครับ
ตามนำกันนะคะท่านผู้ชม
หมด ติดตามไป
ครับผม
เราก็
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ
ขอบ ครับผมขอบคุณแนวทางครับ
สำหรับแม่ครูหอมหวนกับแม่นาคน้อยเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ